สวัสดีครับ พบกับเฮียเข้มเต็มข้อที่เด็ดเฮียเข้มวันนี้จะพาไปวิเคราะห์เจาะเกมการแข่งขันฟุตบอลเตะกันในคืนวันศุกร์ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ไปกันครับ คู่ที่ 1 ไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมัน เตะกันในเวลา 2:30 น.เจ้าบ้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมอันดับ 2 ของตาราง เปิดบ้านรับการมาเยือนไมนซ์ 05 ทีมอันดับ 14 ของตาราง เงื่อนไขอยู่ที่ 1.25 ทางฝั่งเจ้าบ้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สถิติในการเจอกันของคู่นี้ 5 เกมหลังสุดโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านชนะไปได้ 2 ครั้ง ไมนซ์ชนะ 2 ครั้ง เสมอกันไป 1 ครั้งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เล่นในบ้าน 5 เกมหลังสุดชนะ 4 แพ้ 1 ทางฝั่งผู้มาเยือนไมนซ์ 05 เล่นนอกบ้านชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 อันดับตารางคะแนนในลีกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อันดับ 2 เตะ 21 นัดมี 48 คะแนนไมนซ์อยู่อันดับ 14 เตะ 21 นัดมี 21 คะแนนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้เปรียบทั้งเสียงเชียร์และคุณภาพทีมเฮียเข้มเต็มข้อล่อไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่ 2-0 คู่ที่ 2 ไปกันที่กัลโชเซเรียอาอิตาลีเตะกันในเวลา 2:45 น.เจ้าบ้านปีซ่าทีมอันดับ 19 เปิดบ้านรับการมาเยือนเอซีมิลานทีมอันดับ 2 เงื่อนไขอยู่ที่เอซีมิลานผู้มาเยือน 1.0 คู่นี้เจอกันเมื่อต้นฤดูกาลเอซีมิลานเปิดบ้านเสมอปีซ่าไปได้ 2-2 สถิติการเล่นในบ้านของปีซ่า 5 เกมหลังสุดยังไม่ชนะใครแพ้ 4 เกมเสมอ 1 เกมทางฝั่งผู้มาเยือนเอซีมิลานเล่นนอกบ้าน 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 คาดการเกมนี้เอซีมิลานไม่ปล่อย 3 แต้มพลาดแน่นอนเหียเข้มเต็มข้อล่อไปที่เอซีมิลานเก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่ 4-0 คู่ที่ 3 ไปกันที่ลาลิก้าสเปนเตะกันในเวลา 3:00 ตรงเอลเซ่ทีมอันดับ 15 เปิดบ้านรับการมาเยือนโอซาซูน่าทีมอันดับ 9 เงื่อนไขอยู่ที่เสมอทางฝั่งผู้มาเยือนโอซาซูน่าสถิติคู่นี้ head to head กินกันไม่ค่อยลง 5 เกมหลังสุดโอซาซูน่าชนะแค่ 1 ครั้งนอกนั้นเสมอกัน 1-1 ทั้ง 4 เกมเอลเซ่เล่นในบ้านชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 จากการลงเล่น 5 เกมหลังสุดทางฝั่งผู้มาเยือนโอซาซูน่า 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 สถิติของทั้ง 2 ทีมค่อนข้างสูสีกันอันดับตารางคะแนนโอซาซูน่าผู้มาเยือนอยู่อันดับ 9 เตะ 23 นัดมี 29 คะแนนนำเจ้าบ้านเอลเซ่อันดับ 15 เตะ 23 นัดมี 24 คะแนนแต้มห่างกันไม่มากทำให้เกมนี้เอลเซ่เอาจริงแน่นอนเหียเข้มเต็มข้อเล่าไปที่เอลเซ่เก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่ 2-1 คู่ที่ 4 ไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสเตะกันเวลา 1:00 ตรงแรนทีมอันดับ 6 เปิดบ้านรับการมาเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมอันดับ 1 ของตารางเกมนี้เงื่อนไขอยู่ที่ผู้มาเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมง 1.0 สถิติ Head to Head ในการเจอกัน 5 เกมหลังสุดปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะได้ถึง 4 เกม เสมอกันไป 1-1 1 เกมแรนเล่นในบ้าน ฟอร์มค่อนข้างดี แต่หลุดแพ้เกมล่าสุดไป 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ทางฝั่งปารีสแซงต์แชร์กแมง 5 เกมหลังสุดชนะ 4 แพ้ 1 คาดการเกมนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่ปล่อยให้ 3 แต้มหลุดมือแน่นอน เพราะต้องการหนีร็องทีมอันดับ 2 ซึ่งตามมาติดๆเฮียเข้มเต็มข้อล่อไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงเก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่ 3-1 คู่ที่ 5 ไปกันที่ศึกฟุตบอล FA คัพอังกฤษเตะกันในเวลา 2:45 น.ฮอลล์ซิตี้ทีมอันดับ 4 จากนอกลีกพรีเมียร์ลีกเปิดบ้านรับการมาเยือนเชลซีทีมอันดับ 5 จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเงื่อนไขอยู่ที่เชลซี 1.5 เกมนี้เป็นบอลถ้วย FA คัพซึ่งถ้าใครแพ้ตกรอบทันทีและใกล้มาถึงรอบชิงแล้ว ทางด้านเชลซีต้องการลุ้นและเน้นถ้วยนี้ไม่พลาดแน่นอนเฮียเข้มเต็มข้อล่อไปที่เชลซีเก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่ 3-0 คู่ที่ 6 ในศึกฟุตบอล FA คัพเตะกันเวลา 2:45 น.เร็กแฮมทีมอันดับ 6 จากนอกลีกเปิดบ้านรับการมาเยือนอิปสวิชทาวน์ทีมอันดับ 3 จากลีกวันเงื่อนไขอยู่ที่อิปสวิชทาวน์ผู้มาเยือน 0.5 เกมนี้อาจจะมองเป็นเกมหมูกัดกันแต่อิปสวิชทาวน์น่าจะผ่านเงื่อนไขสบายเฮียเข้มเต็มข้อล่อไปที่อิปสวิชทาวน์เก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่ 2-0 ที่เด็ดเฮียเข้มจบไปแล้วแล้วพบกับเฮียเข้มเต็มข้อได้ใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดถูกใจให้กับเพจเฮียเข้มเต็มข้อด้วยนะครับสวัสดีครับ